ศพเบื้องต้นพบการเปลี่ยนแปลงหลังการตายค่อนข้างมากเนื่องจากตกน้ำตั้งแต่คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์คุณหมอบอกว่าใบหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อไม่เหลือสภาพเดิม ไม่พบฟันหัก ช่องปากบวมเปลี่ยนสภาพแต่เห็นแค่ฟันชุดหน้านะคะไม่หักค่ะ
ครับ
ฟันด้านในเนี่ยไม่เห็น มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาด้านใน ส่งเนื้อเยื่อตรวจแผลว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังตาย หลังแพทย์ชันสูตรเบื้องต้นที่ท่าน้ำพิบูลสงคราม1ตามขั้นตอนเจ้าหน้าที่ส่งศพ ไป ตรวจชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ต่อมาค่ะ1 มีนาคม ตำรวจแถลงผลชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาก็คือขาดอากาศหายใจเนื่องจากการจมน้ำสำลักน้ำในปอดมีน้ำและโคลนรวมทั้งในหลอดลมและกระเพาะอาหารด้วยนะคะแผลที่ขาขวาเกิดจากของมีคมไม่ทราบชนิดส่งเนื้อเยื่อจากบาดแผลไปให้หน่วยงานภายนอกตรวจสอบคู่ขนาน ผลตรวจเบื้องต้นก็คือบาดแผลเกิดก่อนเสียชีวิต ร่างของคุณแตงโมถูกเก็บไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่พบศพ 26 กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้รวม 18 วันค่ะ
ครับ
และวันนี้เนี่ยก็มีการเคลื่อนร่างไปผ่าพิสูจน์ข้อสงสัยครั้งที่2นะคะเพราะว่าคุณแม่ของคุณแตงโมยื่นขออายัดศพต่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนำไปผ่าครั้งที่2ก็คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีก็จะมีการผ่าชันสูตรในประเด็นที่ญาติติดใจสงสัยวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ครับ
17 มีนาคมทีนี้ค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมทนายความในเรื่องนี้ละ
ใช่ครับ
ทนายเดชาบอกว่าหลังจากเข้าพบตำรวจชุดคลี่คลายคดีของคุณแตงโมเนี่ยนะคะตัวทนายเดชาตัวคุณแม่ของคุณแตงโมไม่ได้ติดใจการชันสูตรของทางนิติเวชตำรวจนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็เปิดเผยข้อมูลให้เห็นชัดมากเห็นชัดหมดทุกอย่างสงสัยตรงไหนอยากดูตรงไหนเจ้าหน้าที่เปิดภาพให้ดูหมดเลยเป็นภาพถ่ายนะคะคือดูทุกมุมเช่น ประเด็นที่สังคมสงสัย
อืม
โดนทุบหัวหรือเปล่า
เออ
เจ้าหน้าที่เนี่ยผ่ากะโหลกศีรษะตรวจดูภายในเลยนะคะ
ครับ
ว่ามีรอยช้ำไหมดูไปถึงสมองดูไปถึงก้านสมองว่ามีรอยกระแทกไหมมันไม่มีอะค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีรอยกระแทกอะไรที่ศีรษะเลย ส่วนบริเวณที่ใบหน้าและดวงตา มีการกระแทกไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนสงสัย
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลอกชั้นผิวหนังเพื่อพิสูจน์เลยนะคะมันก็ไม่มีร่องรอยการกระแทกที่ใบหน้าและดวงตา บาดแผลที่ขาขวาต้นขาด้านในอะค่ะ
ครับ
มันไม่ได้ลึกถึงกระดูกนะคะจริงๆแล้วที่เห็นด้านในมันไม่ใช่กระดูก
อ่า
แต่เป็นเส้นเอ็น ผลการตรวจสอบเป็นผลที่ละเอียดค่ะทีนี้ค่ะทางทนายเดชาก็เลยบอกว่า ใครออกมาให้ข้อมูลที่มันเป็นลักษณะที่ไม่ตรงตามนี้
ครับ
เป็นข้อมูลเท็จนะคะ ใครจะรับผิดชอบ
อืม
มันจะเสียหายต่อรูปคดีนะอยากจะถามถึงคนที่ออกมาพูดนะคะประเด็นที่มันแตกต่างไปเอาเช่นเรื่องของฟันหักเอ่ยอะไรเอ่ยแผลถึงกระดูกเอ่ยอะไรแบบเนี้ยใครออกมาพูดเรื่องเหล่านี้ที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่จริงอ่ะ
อืม ครับ
จะรับผิดชอบยังไง
คนพวกนี้ยังอยู่ได้ในสังคมอ่ะ ไม่ติดใจเลยส่วนตัวผมนะ แล้วคุณแม่ก็ไม่ติดใจเลยแค่ดูภาพก็พอแล้วมันไม่ต่างอะไรกัน นะหมอพรทิพย์อาจารย์หมอก็บอกแล้วดูภาพก็รู้แล้วนะ คือนะดูภาพก็รู้มันชัดหมดอะไอคนที่บอกว่าฟันหักหรืออะไรทางโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องการโกหกอย่างยิ่งเลย นะจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงคนเนี้ย นะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง คนก็เลยไปโจมตีเฮ้ยตำรวจอะไรยังไงทำไมไม่แจ้งข้อหาทำร้ายก็มันก็ฟันมันอยู่ครบไงถามว่าคนที่ไปเผยแพร่ข้อมูลเท็จเนี่ยจะรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรแล้วก็ไอ้บาดแผลที่ขาเห็นนะมันในโซเชียลก็โกหกตอแหลกันไปบอกลึกไปถึงกระดูกไม่จริง ดูยังไงก็ไม่ถึงกระดูกเขาขยายภาพดึงภาพช่วยกันดูหมดแม่ก็ดูมันก็แค่เอ็นยังเห็นเนื้อเห็นอะไรอยู่เพราะนั้นก็โกหกอีก
ทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวไม่ติดใจสงสัยอะไรเลยแต่เมื่อสักครู่ที่คุณภาคภูมิอ่านไปคือคุณแม่กับทนายกฤษณะบอกว่าก็ติดใจอยู่9จุดด้วยกัน
ครับ คือทนายกฤษณะให้สัมภาษณ์ที่สภ.เมืองนนท์
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะอยากให้ดู
ให้ดูเพิ่มเติม
ให้เดินเพิ่มอย่างละเอียดหรือเปล่าใช่ไหม
เนี่ยไอ้ 9จุดที่ว่าเนี่ยค่ะแต่ทนายเดชาบอกส่วนตัวทนายเดชาไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้แบบข้อมูลละเอียดมากนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็คุณแม่พนิดาให้สัมภาษณ์นักข่าวหลังจากถึงธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลก็บอกว่าก็ความจริงก็ไม่ได้ติดใจนะเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนนั่นแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ เอาให้ชัดกว่านี้
เอาให้มันชัดสุดๆไปเลย
ให้ชัดหน่อยแล้วกัน
ครั้งที่สองให้ชัดสุดๆไปเลยประมาณอย่างนั้น
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ทนายเดชาบอกว่าก็เป็นไปด้วยดีนะคะคือถ้าทนายความสงสัยอะไรคุณแม่สงสัยอะไรถามได้หมดเลยเจ้าหน้าที่ให้ดูภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะค่ะทำให้สิ้นข้อสงสัยเรื่องของการถูกทำร้ายเหมือนกับว่าตัดประเด็นการถูกทำร้ายร่างกายไปได้เลย
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของสารในร่างกายของคุณแตงโมที่มีกระแสข่าวบอกว่าพบยาแก้โรคซึมเศร้า ยาแก้เครียดคลายเครียดอะไรแบบนี้นะคะทนายเดชาบอกว่าประเด็นนี้ไม่ได้ถามประเด็นนี้คือต้องรอก่อนรอผลการตรวจหลักฐานจากทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่บอกว่ายังมีอีก19รายการนะคะ
ครับ
รอก่อนนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็ยังแจ้งข้อหาแค่2คนอยู่นะคะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็คือโรเบิร์ตกับปอ
ครับ
ทีนี้การชันสูตรรอบ2ทนายเดชาบอกว่าที่ให้ชันสูตรครั้งที่2ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อผลการชันสูตรของนิติเวชตำรวจนะ
อืม
แต่รอบ2ก็คือหามุมมองอีกมุมหนึ่ง หมอแต่ละคนก็อาจจะมองไม่เหมือนกันเผื่อจะได้อะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ทนายเดชาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าจากการชันสูตรครั้งที่2มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆค่ะ
ครับ
เชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยซ้ำส่วนแนวทางในการสอบสวนทางคดีหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกเพื่อนทั้ง5คนมาสอบอีกแน่นอนค่ะ
เถอะครับ วิเคราะห์เถอะครับดูภาพเถอะครับ หวังจะมีมุมมองที่ เพิ่มเติมจากนิติเวชตำรวจนะครับไม่ได้หวังว่าสองคนนี้จะมาทะเลาะกัน หวังนะ
การย้ำข้อมูลให้ชัดเจนอีกรอบ
มันอาจจะมีมุมมองอะไรที่เพิ่มขึ้นมานะเพราะหมอแต่ละคนเหมือนทนายความแต่ละคนมีความละเอียดในการทำงานที่ต่างกันเครื่องจับเท็จเป็นเรื่องสุดท้ายใช้ครับผมถามแล้ว รอก่อน ให้พยานหลักฐานอะไรต่างๆมันเพียงพอก่อนหลังจากนั้นเราใช้เครื่องจับเท็จเป็นคลิปเท็จคลิปปลอมตัดต่อ สร้างเรื่องทั้งนั้น นะครับเป็นของปลอมหมด นะแต่เท่าที่ทราบตำรวจอาจจะดำเนินคดี ก็เตรียมรับหมายจากตำรวจนะเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าคนพวกนี้คือคนที่ ทำให้สังคมวุ่นวายเตรียมรับหมาย
นี่นะคะก็ไม่ใช่ไม่เชื่อการชันสูตรของทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แต่อยากได้มุมมองอีกมุมจากหมออีกท่านหนึ่งเหมือน second opinion เวลาไปหาหมออะไรแบบ ทนายเดชาฝากถึงคนรักคุณแตงโมทุกคนค่ะว่าใจเย็นๆนะคะการช่วยหาหลักฐานเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วยอย่าเชื่ออย่าแชร์อย่าฟังความข้างเดียวเพราะตำรวจอาจจะไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดให้สังคมฟังในตอนนี้แต่ตำรวจเขามีหลักฐานแล้วค่ะเขามีหลักฐานครบอยู่ในมือหมดแล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะการที่บอกออกไปทั้งหมดเนี่ยทำให้คนร้ายไหวตัวทันนะหรืออาจจะมีการหาทางเดินเกมไปทางอื่นนะก็ต้องให้ตำรวจเขาทำงานของเขาก่อนการบอกทั้งหมดหรือการที่ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จมันอาจจะทำให้ตำรวจทำงานยากขึ้นอันนี้ทนายเดชาบอกนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากให้คนที่รักคุณแตงโมเชื่อว่าความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
แต่หลายคนที่เขาออกมาช่วยกันตรวจสอบแล้วก็จับตาหรือว่าตั้งข้อสังเกตในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนั่นแหละ
ใช่ทุกคนก็อยากจะรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่ค่ะ
คือตำรวจคงบอกทั้งหมดไม่ได้อันนี้ผมก็เข้าใจนะมันก็เป็นเรื่องของแนวทางการสืบสวนสอบสวนมันส่งผลต่อสำนวนต่อรูปคดีเหมือนที่ทนายเดชาบอก
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกความคืบหน้าความเคลื่อนไหวบ้างนะ
อืม
คือไม่ใช่เงียบไปเลย
ค่ะ
คือแถลงอยู่2 วันแล้วก็หายเงียบไปเลยทีนี้สังคมก็ยิ่งแบบตกลงอะไรยังไง หรือออกมาบอกก็ได้ว่าเราทำงานอยู่คืบหน้า 80% แล้วคุณเขมสอนเพียงแต่ว่าผมยังบอกไม่ได้
หรือตำรวจบอกไม่อยากจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ เหมือนคุณแม่บอกเลิกบอกเป็นเปอร์เซ็นต์
<laughs> คือถ้าเงียบไปเลยเนี่ยสังคมเขาก็แบบแม่ตอนนี้ไปถึงไหนยังไงเขาก็ไม่รู้ไงนะฮะ
ค่ะ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย ทนายความในคดีคุณแตงโมนะฮะ ก็อย่างที่ทราบตอนเช้าเนี่ยไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเจ้าของคดีก่อน ไปติดต่อขอรับหนังสือเพื่อนำไปส่งให้กับ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ตามขั้นตอนนะฮะเพื่อจะให้ทางกระทรวงยุติธรรมช่วยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการผ่าชันสูตรพลิกศพรอบ2ของคุณแตงโม ทนายกฤษณะบอกว่าได้ขอหนังสือเพื่อติดต่อรับศพคุณแตงโมที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ แล้วจะส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม โดยจะส่งไปไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เดี๋ยวคือ
ก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ครับคุณแม่ ขอคุยกับคุณหมอ
ส่วนการผ่าชนะสูตรเนี่ย
นะครับ ถ้าตอบไปเดี๋ยวมันจะ
คาดว่าจะมีขึ้นวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ 17 มีนาคม
กันนะครับคุณแม่ เมื่อวานอาจจะมีความเข้าใจผิดกันนะครับ
โดยในตอนเช้า
ไม่ได้ยอมรับอะไรนะครับแต่ว่าคุณแม่ยอมรับในขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนหรือว่า
จะมีการประชุมร่วมกันก่อน ซึ่งคุณแม่คุณแตงโมตอนนี้
ทางแพทย์นิติเวช
ยังมีประเด็นที่สงสัยอยู่
ลำดับ คือความหมายคุณแม่คืออย่างนั้นแต่คุณแม่
เช่นแผลที่ขาที่ศีรษะอะไรประมาณอย่างนั้นแต่ถ้าฟังคุณแม่หลังจากที่
เดี๋ยวทุกอย่าง
นักข่าวได้สัมภาษณ์ตอนไปถึงที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย
ดูอีกครั้งหนึ่ง
คุณแม่บอกว่าก็เข้าใจแล้วก็รับทราบแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรแหละ
ให้ข้อมูลได้แค่นี้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอยากให้สิ้นสงสัยสุดๆไม่ได้แบบว่าโอ้โหสงสัยแบบสงสัย
อืม
มากๆอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ความรู้ทางด้าน
ขณะเดียวกันนะครับก็จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะท่านมาช่วยเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับกรณีการผ่าชันสูตรในรอบสองด้วย
แล้วต้องรอ
ทนายกฤษณะยืนยันว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคุณแม่พนิดาเนี่ย ยังไม่ได้ถึงขั้นยอมรับผลใดๆทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่ายอมรับในขั้นตอนที่แพทย์นิติเวช ไล่เรียงลำดับการทำงานให้ฟัง
ยังเลยตอนนี้วิ่ง เมื่อวานนี้อาจจะมีความเข้าใจผิดกันนะครับจริงๆคุณแม่ยังไม่ได้ยอมรับอะไรนะครับแต่หมายความว่าคุณแม่ยอมรับในขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนหรือว่าทางแพทย์นิติเวชไล่เลียงลำดับให้คือความหมายคุณแม่คืออย่างนั้นแต่คุณแม่สื่อสารไม่ถูกก็เลยทัวร์ลง <laughs> นะครับคือตอนนี้เดี๋ยวทุกอย่างเราจะรอคุณหมอพรทิพย์ด้วยนะครับเพื่อเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งผมบอกเลยนะครับคุณแม่ยิงคำถามเกือบ30คำถาม
อ๋อ
ถามมากกว่าทนายด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับคุณแม่อันนี้ผมพูดในเชิงของคดีไม่ได้นะครับแต่ว่าทางตัวผมก็มีคำถามเหมือนกันแต่ว่าพนักงานสอบสวนหรือว่าแพทย์นิติเวชให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเปิดเผยข้อมูล
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้อาจจะ
แม่ถามตำรวจกับแพทย์นิติเวชของตำรวจเนี่ย30คำถาม
ว่าคุณแม่ยอมรับ
ค่ะ
นี่ทนายกฤษณะบอกนะฮะ
ในขั้นตอน พนักงานสอบสวนหรือว่า
ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวบอกว่าเอ้า
คุณแม่คืออย่างนั้นแต่คุณแม่
ไปไปมามาช่วงนี้เนี่ยคุณแม่คุณแตงโม ไม่สามารถติดต่อปอกับโรเบิร์ตได้ ไม่สามารถติดต่อได้หรือว่าไม่ติดต่ออะไรยังไงก็ไม่รู้เอาไปแล้วเอ๊ะยังไงเขาไม่คุยกันแล้วเหรอ เห็นบอกพรุ่งนี้จะบวชให้เนี่ย
อืม
บวชพระไม่ได้จะบวชพราหมณ์ ทนายกฤษณะบอกกับนักข่าวอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าคุณแม่คุณแตงโมตั้งใจจะไม่ติดต่อนะฮะ ไม่ใช่ว่าติดต่อไม่ได้
คือตอนนี้เดี๋ยวทุกอย่าง
แต่ตั้งใจจะไม่ติดต่อ โดยทางทีมทนายเนี่ยให้คำปรึกษากับคุณแม่คุณแตงโมไปว่าการติดต่อกับสองผู้ต้องหาในคดีมันจะมีผลต่อรูปคดีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็แนะนำคุณแม่ว่ายังไม่ควรรับสายปอกับโรเบิร์ตในขณะนี้ ซึ่งตั้งแต่วันที่โรเบิร์ต เข้ามาไหว้แล้วก็กอดในงานไว้อาลัยให้กับคุณแตงโม ตอนนั้นทนายกฤษณะบอกว่าผมเองก็พยายามเข้าไปกันตัวไว้ คือไม่ใช่ไม่ให้เกียรติปอกับโรเบิร์ตหรือว่าคนที่มาร่วมพิธีอะไรนะแต่ มันจะถูกจับตามองแล้วเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีด้วย
ค่ะ
เป็นที่ผมบอกคุณแม่ไม่ให้ติดต่อเองนะครับก็คือคุณแม่ก็ตั้งใจที่จะไม่รับอยู่แล้วแล้วก็เราก็ให้คำปรึกษาว่ามันจะเสียรูปคดียังไงคุณแม่ก็เข้าใจแล้วตอนนี้
เขาจะมีการโทรมาแต่เราไม่ติดต่อเอง
คือถามว่าโทรมาไหมคือผมได้แค่คำแนะนำคุณแม่บอกว่าคุณแม่ ยังไม่สมควรรับในขณะนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของการที่คุณแม่จะรับหรืออะไรเนี่ยอันนั้นผมไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ได้กำชับแต่คุณแม่ก็ยืนยันกับผม
ติดต่อมาอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่ครับไม่มีเลย
เพราะผมทราบมาตลอดนะฮะตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยคุณปอเจ้าของเรือกับคุณโรเบิร์ตคนที่ขับเรือตอนที่มีเหตุจะตกแล้วก็ตกอะไรลงไปเนี่ย
แม่ก็เข้าใจแล้ว
เขาก็ติดต่อกับคุณแม่ของคุณแตงโมตลอด
ค่ะ
คุณแม่คุณแตงโมบอกว่าเขาก็พยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการที่จะแสดงการขอโทษเยียวยาต่างๆเวลาไปกรวดน้ำทำบุญก็ต่อโทรศัพท์
คุณแม่จะรับหรือ
speakerphone หาคุณแม่ให้สวดมนต์ด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้
นะครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้ทนายบอกงดติดต่อไปก่อน
ค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับทนายกฤษณะจะมอบพยานหลักฐานชิ้นสำคัญทนายกฤษณะบอก มีหลักฐานชิ้นสำคัญนี่ฮะ อยู่ในซองตรงนี้นี่ จะมอบให้กับผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีทนายกฤษณะบอกว่าเป็นหลักฐานเก่าที่เคยส่งให้กับพนักงานสอบสวนไปแล้ว แต่จะมอบให้ใหม่ หวังว่าหลักฐานชิ้นนี้จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับคนบนเรือสปีดโบ๊ท ได้เพิ่มอีก และจะ ไม่ส่งผล เปลี่ยนแปลงทางคดีกับรูปคดีที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะแจ้งใครเพิ่มอะไรยังไงได้เพิ่มเติมหรือคือหลักฐานอะไรยังไงนะฮะ
แต่ไม่ยอมบอกว่าหลักฐานเด็ดที่ว่านี้คืออะไรคือพูดอยู่หลายวันแล้วเหมือนกันทนายกฤษณะเรื่องหลักฐานเด็ดอันเนี้ย
ใช่ บอกเดี๋ยวจะส่งผลเสียต่อรูปคดี
ใช่ไม่ยอมบอกจนวันนี้ก็ยังไม่ยอมบอกว่ามันคืออะไรนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะมาฟังอีกหนึ่งมุมมองจากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์บอกว่าคือจากที่ได้ติดตามข่าวที่ทางคุณแม่ของคุณแตงโมและทนายความได้ไปรับฟังผลการชันสูตรพลิกศพจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ออกมาอธิบายรายละเอียดเนี่ยนะคะ
ครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าเท่าที่ฟังจากข้อมูลเบื้องต้น ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ยังไม่สามารถระบุสรุปได้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมนะอย่าเพิ่งไปตัดประเด็นไหนทิ้งคือมันต้องดูหลักฐานอื่นๆที่ปรากฏด้วย จากข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบาดแผลเนี่ยค่ะมันก็ต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านที่มันชัดซึ่งเบื้องต้นเหมือนกับข้อมูลมันก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่ามันเป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่อย่าเพิ่งตัดประเด็นอื่นๆทิ้งค่ะ
จากการเก็บข้อมูลของผมแล้วก็ได้มีการคุยกับผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ด้านนะ แนวโน้มทิศทางเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ แต่ที่มันยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ เพราะว่าความเห็นของหมอนิติเวชเนี่ยบอกว่าบนแผลเนี่ยบนตัวเนี่ยมีแผลก่อนตายแค่ตรงขาขวาด้านในที่เหลือไม่มีเลย ทีนี้ในการที่จะบอกว่าศพหรือว่าผู้ตายเนี่ยถูกกระทำให้ตายโดยการฆาตกรรมเนี่ยมันต้องมีร่องรอยการต่อสู้ตามเล็บมือบ้างตามร่างกายบ้างปรากฏถ้ามันตรวจไม่เจอ มันก็ไม่สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้เท่านั้นเอง
ทนายรณรงค์บอกว่าในตอนแรกที่5คนบนเรือยังไม่พูดความจริงอาจจะต้องการปกปิดอะไรบางอย่างนะคะ
ครับ
คนบนเรือ2คนไม่ยอมตรวจหาสารเสพติดไม่ยอมอยู่ให้การหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือทุกอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่ทำให้สงสัยอย่างปฏิเสธไม่ได้ทนายรณรงค์ยืนยันว่าหลังจากที่ทนายเดชาออกมาแถลงเรื่องผลการตรวจร่างของคุณแตงโมเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้โทรศัพท์คุยกันแต่ทนายเดชาถ่ายรูปชู2นิ้วมาให้ดูแสดงว่าคดีนี้ยังต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีการผ่าชันสูตรในรอบที่2เนี่ยศพของคุณแตงโมพฤหัสบดีนี้นะฮะ
ค่ะ
สภาพศพต่างๆที่เราเจอร่างคุณแตงโม 26 กุมภาพันธ์ คุณแตงโมอยู่ในน้ำ2 วัน
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก 24 กุมภาพันธ์ แล้วผ่านจาก 26 กุมภาพันธ์ผ่านการชันสูตรรอบแรกมาถึงเนี่ยวันพฤหัสบดีจะถึงเนี่ย แล้วสภาพศพยังสามารถจะตรวจพิสูจน์ชันสูตรอะไรได้
คนก็สงสัยค่ะ
มากน้อยขนาดไหน หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเก็บรักษาไว้แบบไหน
ค่ะ
บางคนบอกโอ้ถ้าฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปเนี่ยตามที่เราทราบใช่ไหมฮะเวลามีผู้เสียชีวิตช่วงทำพิธีรอฌาปนกิจเราก็ฉีดฟอร์มาลีนเพื่อรักษาสภาพศพ
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
หลักฐานต่างๆมันจะหายไปไหมหรืออะไรยังไงอันนี้ค่ะ
ใช่ฮะนี่ฮะท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมสวนะครับ ทางอาจารย์วีรศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ การเก็บรักษาสภาพศพนะวิธีการเก็บรักษาร่างศพเนี่ย จะเป็นกรณีของคุณแตงโมนิดาหรือว่าศพโดยทั่วๆไป มันก็มีวิธีการเก็บรักษาอยู่2วิธี หนึ่งก็คือฉีดฟอร์มาลีน ฉีดเข้าที่ศพโดยทั่วไปก็เตรียมน้ำยาฟอร์มาลีนเพื่อใช้ฉีดศพเนี่ยแหละ ในการรักษาคงสภาพศพไม่ให้เน่าเปื่อยเนี่ยนะฮะ โดยการฉีดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจะมีการฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความยินยอมของญาติด้วย หากยินยอมแพทย์ก็จะฉีดให้ นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการตามปกติในการรักษาสภาพศพ หรือไม่ก็สอง นำศพเก็บไว้ในห้องเย็น เพื่อเป็นการฟรีซหรือว่าแช่แข็งเอาไว้ ด้วยความเย็นประมาณ 3-4 องศาเซลเซียส เพื่อคงสภาพศพไม่ให้เน่า แล้วก็สามารถนำออกมาได้อีก